รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ช่วงตกสะเก็ดสนับสนุนโดย
สบู่เบนเน็ต ซี แอนด์ อี
นิตยสารทีวีพูล นิตยสารสไปซี่ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ เก้า มิลลิเมตร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับกิฟและปุ๋ยนะคะ กับรายการ เก้า มิลลิเมตรค่ะ
อือหือ
ตกสะเก็ดช็อตแรกในวันนี้นะคะ เราจะไปที่จังหวัดอำนาจเจริญค่ะ
ใช่ค่ะไอเรานะคะก็เคยได้ยินแต่สำนวนว่านกสองหัวใช่ไหมคะพี่กิฟต์แต่วันนี้ที่นำเสนอค่ะเป็นวัวสองหัวค่ะ
ใช่ค่ะ
ตกสะเก็ดมือนี้นิ้งอยู่ที่วัดสามัคคีเจริญธรรมอำเภอสุวรรณคูหา จังหวัดหนองบัวลำพูเห็นเขาบอกว่าที่วัดแห่งนี้มีของแปลก ซึ่งสิแปลกจังใดตามนิ้งเข้ามาเบิ่งในวัดกันเลยค่ะปะปะปะ
โอ้แม่เจ้า แปลกจริง แปลกจัง เคยได้ยินแต่นกสองหัว แต่วันนี้มาดูวัวสองหัวกันเจ้าค่ะ ตัวมันจะเป็นยังไง หัวจะเป็นยังไง มีสองหัว แล้วจะต้องมีสี่ขาไหม ไปดูกันเลยจ้า
รู้สึกว่าแปลกตาแปลกใจเพราะว่าไม่เคยเห็น
แปลกอยู่ครับ ไอ้มันบ่เคยเห็นอยู่ไสครับก็เห็นอยู่วัดนี่แหละครับ
พอมาเจอมาเจอกับวัวสองหัว ตามธรรมเนียมคนไทยกันละเจ้าค่ะ เชื่อไม่เชื่อก็ต้องใช้วิจารณญาณด้วยนะเจ้าค่ะ แต่เจ้าวัวตัวนี้จะมีที่มาที่ไปยังไงไปฟังกันเลยค่ะ
พอดีโยมแม่เขามาเที่ยวนาดานเขาก็เลยนิมนต์ไปเที่ยวบ้าน พอดีอาตมาไปเที่ยวไอ้บ้านเขาก็เลยโยมแม่เขาก็เลยถวายมาให้ไว้ที่วัด
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ
อือหือ
ว่าคำว่าสองหัวดีกว่าหัวเดียวเนี่ยจะใช้กับวัวตัวนี้ได้หรือเปล่า
ค่ะ อ่าฮะ ค่ะส่วนตกสะเก็ดช็อตต่อไปนะคะปุ๋ยว่าเราทั้งสองคนนะคะจะต้องออกแรงช่วยกันซะหน่อยค่ะ
ค่ะ ออกแรงทำอะไรคะน้องปุ๋ย
<laughs> ออกแรงผลักก้อนหินนี่แหละค่ะ
จะผลักทำไมผลักแล้วเจออะไรไปติดตามกันเลยค่ะ
แมงมุมอยู่ที่บ้านเก้าแสนโอ้ยไม่ใช่แล้วว่านี้เขาเป็นบ้านเก้าแสนแล้วค่ะอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาค่ะ วันนี้แมงมุมนะคะ จะพาไปแลหินแปลกๆนะคะ แล้วก็ศักดิ์สิทธิ์ด้วย อยากรู้นะคะสมบัติอีหมาขนาดไหนตามแมงมุมมาเลยค่ะ
ว้าว my god ก้อนใหญ่แปลกประหลาดที่เห็นกันอยู่นี้ มหัศจรรย์ซะเหลือเกินณบ้านเก้าเส้นอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาโดยมีก้อนหินใหญ่ที่ตั้งเด่นอยู่เป็นปลายสุดเป็นลักษณะสำคัญเหตุไฉนมันถึงไม่หลุดลงมาทั้งที่เอาเรือมาฉุดลากก็แล้วผลักก็แล้วสงสัยกันใช่ไหมล่ะเจ้าคะ
ไอ้ปลักกันมันปลักกันทุกคนในโลกการในวัดหน้าของคนเราเนี่ยมันอยู่ที่การกระทำแต่ใครทำดีก็มันได้ดีเลยพ้นบุญพ้นกรรมงั้นที่มันจะมา
แปลกค่ะเพราะมันก้อนใหญ่ดีค่ะ
เห็นว่ามีพายุอะไรมากันแล้วหินมันล้นไหมคะ
ไม่เลยค่ะ ไม่กระทบกระทั่งอะไรเลยกับหินก้อนนี้
ใช้แรงแรงมาของเรือนะคะนักมากแล้วก็ไม่สามารถที่จะไปได้แม้กระทั่งว่ารั้วนั้นเนี่ยคาดเลยอะค่ะฐานรักซิดมากค่ะ
อ๋อ ที่แท้ก็มีตำนานเล่าสืบกันมานี่เอง ว่ามีสมบัติอยู่ใต้หินนี้ ทิวทัศน์จากบริเวณหัวในแรงนี้ก็ใช่ย่อยซะที่ไหน มองไปเห็นเกาะหนูเกาะแมวอยู่ลิบๆใครที่สนใจอยากจะมาผลักหิน เผื่อว่าจะเป็นเจ้าของสมบัตินี้ก็ได้นะเจ้าค่ะ
เห็นเขาบอกว่าสมบัติใต้นี้นะคะเยอะแยะมากมายเลยค่ะ
โอ้ยแมงมุมเนี่ยยากได้จริงๆเลยค่ะขนาดข้อตัวไปพักก่อนหินก่อนเลยค่ะ
ขอตัวก่อนนะคะ
ตกสะเก็ดช็อตต่อไปนะคะ จะมีเรื่อง Amazing อะไรอีกไปติดตามพร้อมๆกันค่ะ
คุณผู้ชมเจ้า ตอนนี้นะเจ้า โอรินีอยู่ที่บ้านร้อยอันปันยางอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่เจ้า และจังใดห้องนอนโอรินียังกลายเป็นเหมือนป่าเจ้านี่คุณผู้ชม คุณผู้ชมรู้เจ้าว่า ห้องนอนห้องนี้ มีสภาพเหมือนป่าเจ้าร่มรื่นขนาดนะเอาห้องนอนอย่างบางงามเจ้านี่แต่ว่า
นอนเด้อลาลับตาแม่สีกลมแต่เล่นเป็นเป็นเฮ้ยสุขใจไหนเล่าจะเท่าการนอนจริงไหมล่ะคะคุณผู้ชม ถ้าจะให้เป็นการนอนที่แสนจะสุขสบายแล้วก็ต้องได้เตียงที่น่านอนน่านอนว่าไหมล่ะคะ งั้นลองมาดูห้องนอนของคุณลุงฉลวยณสุนทรที่บ้านร้อยอันพันอย่างหน่อยดีไหมล่ะคะท่านผู้ชม ที่เขาดีไซน์ตกแต่งซะจนดิฉันคิดว่าหลงเข้าไปในป่าซะยังไงอย่างนั้นเลยล่ะคะเนี่ย
คุณผู้ชมเจ้าขนาดห้องน้ำน่ะ ห้องน้ำยังเป็นป่าเป็นดงเลยเจ้า
ของผมนี่จะแต่งด้วยไม้ธรรมชาติเป็นป่าห้องนอนก็มีอาศัยแสงจันทร์ส่องเข้าไปอ่ะมันเป็นธรรมชาติสบายก็มีน้ำตกน้ำพุอยู่บนหัวนอน
ปะเกยเจ้ามาหันที่เนี่ยเจ้า เป็นธรรมชาติดีอะเจ้า
ว้าวว่าไม่ได้นะเจ้าคะเพราะห้องนอนของคุณลุงที่บ้านร้อยอันพันอย่างแห่งเนี้ย ดาราหลายต่อหลายคน และคนที่มีชื่อเสียงระดับโลกก็เคยมานอนแล้วนะเจ้าคะและตอนนี้เป็นคิวของโอรินีบ้างแล้วล่ะค่ะ ที่จะได้ไปนอนเป็นรายต่อไป
ห้องนี้เคยเป็นที่ต้อนรับของกษัตริย์ต่างประเทศเนาะกษัตริย์เลโซโทนะครับพระเจ้าหลานเธอนะฮะ
โอ้ โอ้ยคุณผู้ชมเจ้า รับเมื่อขนาดนักเลยอะโอ้รับเป็นตายเลยเจ้า เนี่ยคุณผู้ชมเจ้า ถ้าใครอยากจะมาหัน ห้องนอนติเก๋ไก่มันอยู่ในป่าก็มาได้เลยเจ้าตีบ้านร้อยอันปันอย่างอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่เจ้า รับเมาแต่แต่เรียกใครได้อยู่ในห้องตีบ้านสักห้องแต่ ตอนนี้โอนี้ขอรับก่อนเจ้า ไปอะไปกวนโอลิเนี่ยจะรับมาห้องไปอะไปอะ
ส่วนช่วงหน้านะคะ กลับมาเจาะลึกประเด็นร้อนกันต่อค่ะ ในช่วงเด็ดเรื่องดัง
สักครู่ค่ะ